วิด สิบเก้า วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไปดูกันกับทางด้านของจังหวัดพิษณุโลกนะคะหลังจากที่มีในช่วงหนึ่ง สิบ วันที่ทางจังหวัดพิษณุโลกนั้นไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เลยนาน สิบ วันนะคะล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ได้มีผู้ติดเชื้อกลับเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ก็มีการสุ่มตรวจเชิงรุกประชาชนที่เสี่ยงสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ตามไทม์ไลน์ของกลุ่มผู้ป่วยบริษัทขายเครื่องกรองน้ำในพื้นที่ของเทศบาลเมืองอรัญญิกค่ะ ก็สืบเนื่องกันมาจากเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นเพศหญิงอายุ ห้าสิบสอง ปีได้มีการเดินทางไปกับญาติไปร่วมงานศพที่จังหวัดนครสวรรค์ในช่วงของวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด พฤษภาคมแล้วก็กลับมาทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกจากนั้นก็เริ่มมีอาการป่วยในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะตรวจพบว่าเชื้อดังกล่าวเนี่ยมีผู้บุคคลดังกล่าวเนี่ยนะคะพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็มีผู้เสี่ยงสัมผัสผู้ป่วยรายนี้ตามไทม์ไลน์ของกลุ่มผู้ป่วยบริษัทขายเครื่องกรองน้ำเป็นวงกว้างมากขึ้นตอนนี้ก็คือมีเพิ่มปริมาณมากขึ้นเยอะจริงๆคุณณัฐา
ค่ะวันนี้นะคะเมื่อเวลา เก้านาฬิกานะคะที่โดมเทศบาลอรัญญิกตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนายแพทย์ไกรสุขเพชรบูรณินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่คัดกรองเชิงรุกประชาชนกลุ่มเสี่ยงเพื่อเป็นการเฝ้าระวังโดยจะสุ่มตรวจเทศบาลอรัญเมืองอรัญญิกและพื้นที่ต่างๆค่ะที่เกี่ยวข้องเพื่อค้นหาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อไปค่ะ
ก็สำหรับการสุ่มตรวจในครั้งนี้เนี่ยนะเขาก็จะเปิดให้บริการมาเขาเปิดไปแล้วแหละตั้งแต่เมื่อเช้านี้ในช่วงของ เก้านาฬิกาไปจนถึงในช่วงของเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแบ่งออกเป็นช่วงเช้าเนี่ยสองร้อยคนแล้วก็ช่วงบ่ายสองร้อยคนมีประชาชนเดินทางมาตรวจคัดกรองกันอย่างต่อเนื่องค่ะคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางเข้ามารับการตรวจคัดกรองทั้งหมดเลยเนี่ยนะเป็นไปตามเป้าหมายเพราะว่าเขาบอกว่าเช้าสองร้อยบ่ายสองร้อยเนี่ยน่าจะครอบคลุมละสำหรับคนที่เสี่ยง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะว่า พนักงานขายเครื่องกรองน้ำเนี่ยเขาไปในพื้นที่ของตำบลอรัญญิกแล้วก็ในพื้นที่ต่างๆเยอะมากจริงๆนะ
ใช่